ตามป้ายามาไปหลาดนัดโคกทรายกันแล้วเด้วันนี้ ช่วงนี้กินแช่ผักไม่เยอะ เพราะว่าของมันเริ่มแก่แล้ว เก็บของได้ก็ไปขายหลาดนัดกันแล้ววันนี้ ป้ายาขายของหวานโล 25 บาท ของเหนียวโล 30 ขี่มาจากบ้านสักพักก็มาถึงหลาดนัด เห็นรถเต็มทั้งสองข้างทางแล้ว แต่ร้านป้ายาอันนี้ป้ายาไม่ต้องใฝ่ใจว่าไปแล้วไม่มีที่ เนี่ยป้ายาถ่ายเพื่อนๆ แลบรรยากาศว่า ตอนนี้หัวเช้าเลยแต่ก็รถก็เต็มแล้ว แม่ค้าก็ต่างคนต่างมา ต่างคนต่างจัดร้านกันเพื่อว่าให้เสร็จเร็วๆ ได้ขายทันที่ลูกค้าออกมานะทุกคน นี่ป้ายาเลี้ยวเข้าหลาดนัดแล้ว เพราะว่าทางนู้นตอนขี่มันเป็นถนนใหญ่ เลี้ยวเข้าไปสักอิดก็เป็นร้านของป้ายาแล้ว และพอพ้นทางแดงนี่ก็ขายน้ำเย็นหรือว่าน้ำแก้ว 20 บาทเหมือนกันนะคะ ทุกคนสามารถแวะหากินกันได้ นี่ก็มาถึงรถก็เทียบท่าแล้วค่ะทุกคน นี่ป้ายาแกขายผัก แต่ว่าเวลาป้ายามาสาย แกจะตั้งของดับของอยู่ที่ร้านป้ายาก่อน แล้วก็ขนของลงกันเลยทุกคน เปิดนี่ป้ายาใส่ของใส่เข่งใหญ่มา เดี๋ยวจะคิดหัวแล้ว
เยอะไปตามสองคนนี่
นะ เอาขึ้นมา เอาขึ้นมาได้
ได้ค่ะ ขึ้นมา
ได้ เดี๋ยวหลากทางหลากเอานี่ ได้นะ เพื่อจะดังกับหนุ่มล่ะ วันนี้วันอยากสวยจ้ะทุกคน มาเลยค่ะ เขาขายโลกี่บาท ไอ้อ้อย กุ้งนี่ โล 25 ขายได้ไหม ถ้ากุ้งเหนียวโล 30 ได้ไหม โอเค วันนี้สวมบทแม่ค้าจ้า ไม่ใช่เป็นเงินสวนนะวันนี้ นี่เราเป็นกะขายข้าวโพดนะคะ นี่ข้าวโพด ข้าวโพด จุ จุ ฮะ อ๋อ กุ้ง กุ้งค่ะ กุ้ง เสียงก็ว่ากุ้งล่ะ ป้ายาขายกุ้งนะคะวันนี้ จุกจุก
แต่ไม่อยากได้กุ้งอ่ะ จะเอาข้าวโพดได้ไหมอ่ะ
ได้ มีทั้งกุ้งทั้งข้าวโพดค่ะ
ได้หลายวันอ่ะ
เดี๋ยวฉันกินเจ๊แล้วเนี่ย นี่ฉันมาเรื่องทำการลาวก็ว่าไม่มัวหลกหลาคน
ของดาว มันอะไรได้โย มันโยแก้กันไง โยแก้กัน ประกอบกับได้นะ นี่ปลานิล ปลานิลๆ
โลแต่ละนี่กุ้งใกล้
อันนี้ กุ้งไหมคะ ป้ายานี่แหละขายกุ้ง โล 3 เหนียวค่ะ โล 30 ถุงนั้น 30 มันเป็นเยียดๆ สั้นๆ ตุ๊ดมัน
ยังไม่เคยถามนะ คนหนึ่งว่ายังส้มตำกุ้งมา จิบหนัก
ไม่เคยถามเลย
เธอไปกินเองได้ค่ะ
เขาก็ว่าส้มตำข้าวโพดไม่มีใครถาม นัดหนึ่งไม่มีถามสักครกหนึ่ง แล้วแต่นะ ไอ้นี่แล้วแต่คนชอบ ไอ้ทำเป็นส้มตำกุ้ง ก็ว่ากินกุ้งสด ป้ายาก็ขายอยู่นัดนี้แหละค่ะ นัดหน้ายังอีกสองสามสี่นัดเลยแหละ เพราะกุ้งป้ายายังมากอยู่เลย คลิปเพื่อนแล้วไม่เลื่อนผ่านนะทุกคน เข้ามามีปฏิสัมพันธ์เอาไว้ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แก่กัน เอไอดันดีค่ะ ไปแล้วนะทุกคน คลิปนี้บายบาย พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า